อ้าวมันเดินได้แล้วเหรอ อ่า ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Inside นะ เป็นเกมคนสร้างเดียวกับเกม Limbo เลยนะที่ผมเพิ่งเล่นจบไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหรือเปล่า <laughs> ถึงเดือนแล้ววะก็ไม่รู้นะฮะ เป็นเกมอินดี้นะ ก็น่าจะมาแหวกแนวแหวกแนวเหมือน Limbo อะฮะ ก็นะ วิธีการ control นี่ก็เหมือนเดิมนะ ก็ใช้ arrow key ในการเดินนะ นะฮะ เพิ่งจัดมาสดๆเลยนะ ก็คือความจริงเกมนี้มันก็ออกไปได้หลายสัปดาห์แหละ แต่ผมเพิ่งมาเล่นนะ เพราะว่าเพิ่งมีตังค์มาซื้อ <laughs> นะฮะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะดูของคนอื่นจบไปหมดแล้วนะ แต่ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูผมผมก็คุณก็สามารถดูได้นะ เพราะว่าตอนจบผมก็จะตีความเหมือนกันนะฮะ โอเค นะ ผมก็ต้องทำให้ชินกับปุ่มก่อน <laughs> เดี๋ยวเหมือนครั้งก่อนอีกเลยแล้วหัวร้อน อ่า ผมไปดู control มามันใช้ อันนี้ control นะฮะ control ขวาในการจับสิ่งของนะ ก็น่าจะมีให้จับอยู่ โอเค ข้ามรถนี้ไป เฮ้ย รถ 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 เห็นไหม เห็นไหม เอ๊ะ ด้านในมีคนเหรอ ทำไมตัว ตัวเอกเราไม่มีหน้าวะ เฮ้ย ใครเดินมาวะ ชิบหาย เฮ้ย มันถอย ถอย ถอย รถ เดี๋ยวมันเห็น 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 อ๋อ ไปแล้วฮะ แล้วคือมันหมอบให้เองด้วยนะ เยี่ยมยอดกระเทียมดอง เดี๋ยวนะ แล้วคือทำไมมันหมอบตลอดเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เข้าไปแล้วไอ้หนู เออ อ๋อ นึกว่าบั๊กที่แท้มันหมอบให้นะฮะ คือรถไปแล้วไม่จำเป็นต้องหมอบป่ะ <laughs> นะ เฮ้ย มีคนวะ ไงดีวะ ซ่อนก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ มันหันมา เอ๊ะ มันใส่หน้ากากเหรอ น่าใช่ฮะ เฮ้ย อย่าเดินมาทางนี้ดิ เฮ้ย ใจเย็น เอาไปเช็คที่อื่น เสร็จเลย ไปต่อ ไปต่อ <laughs> แต่มันเป็นบรรยากาศคล้ายๆป่าในลิมโบนะ แต่ว่ามี ถ้ามีสีแล้วก็ ยังไง เอ่อ มีคนด้วย เออ ใช่นะฮะ ลืมไปลิมโบแทบไม่มีคน ถึงจะมีแต่ก็เป็นพวกเด็กๆอ่ะ หรือไม่ก็เป็นศพ <laughs> โอ้โห จะเรียกว่าคนอยู่ดีไหม ก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย เหมือนมีหมาด้วย ใช่ป่าวะ อย่าเห็นนะ อย่าเห็น ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้นานๆจะเห็นวะเนี่ย เออ เออ เหมือนหมามันเห็น มันสังเกตเห็นเราป่ะ มันมันได้กลิ่นมากกว่านะ ลักษณะมันอะ เอ๊ะ นี่มันไม้หรือเปล่า เอ๊ะ ได้ยินไหม <laughs> หมามันเห่า มัน มันสังเกตเห็นเราแน่เลย แต่มันไม่ได้มาฮะ มันไม่กล้าลงมา อืม เหมือนมีความว่าจะต้องได้ต่อตัวตรงนี้นะฮะ ซึ่งไอ้กล่องนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบ ไอ้เหี้ย โอ้โห ภาพมันทำออกมาสวยดีนะ คือไม่ได้แย่ สวยอะเรียกว่า masterpiece นะ แต่ไม่จำเป็นต้องภาพสวยฮะ เดี๋ยวนะ มันส่องไฟฉายมาอย่างนี้ แล้วเดินในน้ำที่ slowly แบบนี้ มันต้องมี something นั่นไง นั่นไง เห็นด้านซ้าย อีเหี้ย อีเหี้ย ไปไปไปเออเฮ้ยหมาหมาหมามันจะตามมาไป You can't catch me bitch go away mate You can't catch me yeah that's right <laughs> วิกฤตอีกอีกขั้นหนึ่งโอ้โหดูป่านี่ป่าแบบพวกป่าดงดิบเลยปะเนี่ยไอ้ เหมือนทางด้านข้างเรานั้นจะมีคนมาใช่ไหม ไม่มีวะโอเคไปต่อฮะโอเคฮะเดินมาตรงนี้เดี๋ยวนะเสียงอะไรเสียงอะไรรถรถรถแล้วมีคนอยู่ด้วยแล้วมีคนอยู่แล้วมีคนอยู่รีบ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 เอ้ยมันส่องไฟฉายมาเฮ้ยน่าจะทันไหมทันไหมเฮ้ยมันขยับได้อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนเหรอมันเป็นปืนนะฮะแต่มันยิงอะไรมาไม่รู้ยาสลบคือเมื่อกี้กดสุดแล้วนะเหมือนจะวิ่งไม่ทันแต่ผมเหมือนสังเกตเห็นอะไรด้านล่างฮะใช่หรือไม่มันต้องใช่มันต้องใช่พูดเหมือนเกมก่อนเลยอื้อนี่ไงไอ้แย่ทำลายทำลายส่องหาอะไรส่องกบเหรอ <laughs> โอเคฮะเกมนี้มันชอบดักเราจริงๆด้วยอืมเวลาทำอะไรก็ต้องคิดนิดคิดนิดคิดนิด <laughs> ก็จะพูดคำผวนละไม่ดีไม่ดีนะเดี๋ยวนะเดินเข้าไปมันต้องมี something เชื่อดิโอ้โอ้ได้ยินเสียงเปิดประตูรถอ่ะมีใครลงมาเอาวะเนี่ยเสียงเปิดประตูรถที่ไหนวะไม่เห็นมีคนเลยไม่มีหาเลยแม่งไฟฉายส่องมาแต่ไกลอีก <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ไงอย่าพึ่งอีอะอะอะเหมือนมันไม่พยายามจะฆ่าเราอะมันพยายามจะใส่ยาสลบหรือเปล่าคือมันทันสังเกตยังไงวะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยท่อนไม้โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยวนะโอ้โหแล้วตรงนี้ต้องรอไหมเนี่ยเฮ้ยมันยังตามมาไม่ทันอยู่โอเคไปได้โอเคฮะไอ้กิ่งไม้เห็นนะเห็นนะเห็นนะ <laughs> วิ่งกระโดดอย่างเดียวจังหวะนี้โอ้เฮ้ยลงมาแล้วเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้ยโอ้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 เสียงแบบนี้ไม่ดีไม่ดีนะจ๊ะไม่ดีนะจ๊ะท่อนสูงกูโดดข้ามท่อนสูงท่อนสูงเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยหน้าผาหน้าผาเอ้ยมาอือหือขึ้นละโอ้โห What the heck man นี่คือเราหนีออกมาจากอะไรอะ คือ คนใส่หน้ากากด้วย ถ้าเกิดได้ผมเดาตอนนี้นะพอเดาได้อย่างหนึ่ง เหมือนเราจะทำกฎผิดกฎอะไรหรือเปล่าหรือไม่ก็แบบ เราอยู่ใน เมืองบ้านเมืองที่แบบเผด็จการพวกเนี้ยเราแหกกฎอะเราก็เลยโดนไล่ล่าหรือเปล่า หรือไม่ก็โดนจับไปปรับทัศนคติ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย นี่มันอะไรวะสายเหลือง มันต้องมี something โอ้ย มาที่ไหนเนี่ย นั่นมันเครื่องอะไรด้านบน ไปไม่ได้ อย่าบอกนะว่าต้อง เอ้า How could I do that? How could I do that? เออเออได้ละได้ละ Yeah จะบอกว่าฟิสิกส์ทำได้ดีมากฮะ <laughs> ระบบฟิสิกส์เกมนี้ถือว่าสุดยอด เอาไร และตรงนี้ต้องทำไง ดึง อ๋อ Murky Waters คือเอียง ลงเลยนะ มันดึงแล้วได้เหรอ สายเหลือง ถ้าเกิดมีสายเหลืองอาจจะนำพามาสู่สิ่งนี้ ใช่หรือไม่ โอเคนะ ไปต่อไป บรรยากาศก็สวยนะ เสียงเอฟเฟกต์นี่ก็ใช้ได้ มันส่องไฟว่ะ ถ้าเกิดเรา <laughs> เราว่ายตรงๆไปนี่น่าจะโดนนะฮะ น่าจะโดนแบบยิงเลย ยิงแม่งเลย นะ เราก็ต้องทำแบบนี้ไง ทำได้นะฮะ โอเค แต่เดี๋ยวออกซิเจนจะหมดตรงนี้จะหมดโอเคละ โอเค เย้ แค่นี้ก็ไม่เห็นเหรอ คือที่ที่เราเห็นนี่มันเห็นทั้งตัวมันเลยนะเนี่ย แต่มันไม่เห็นเรา what the fuck ก็ไม่รู้นะฮะ มันก็เป็นแค่เกม อย่าเอาอะไรมาก แต่เกมมันค่อยเข้าคิดนะบางทีอย่าเอาอะไรมาก มันก็ เล่นแบบไม่ไม่ไม่เอาอะไรกับเกมมันก็ไม่ดีนะบางที คือเล่นเฉยๆอะ บางทีเราก็ต้องเอาประโยชน์จากเกมบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ เกมหลายเกมก็มีเกมที่ให้ข้อคิดนะ โอเคฮะ เราก็เดินตรงมา มันเป็นที่ที่แปลกมากเลย ถนนเปล่าเปลี่ยว ไม่มีรถ ไม่มีอะไรสัญจรผ่านนะฮะ ตรงนี้อะไร ลงมาลงเนิน แล้วก็เจอกับบรรยากาศฝนตกอย่างนี้นะฮะ น่าจะมีกาแฟมาจิบสัก ถ้วยสองถ้วย <laughs> โอเค นี่อะไร โอ้ เข้าอย่างนี้เหรอ นั่นก็โดดข้ามไม่ได้ เอ้า โดดข้ามก็ได้ <laughs> ช่างมันนะฮะ โอ้โห Dead by Daylight ป่ะนี่ อ้าว ไม่ใช่นะ ฟาร์มข้าวโพด เขาเรียกว่า corn corn cornfield เออ โอเคฮะ เดินตรงมา ไม่สนอะไรทั้งนั้น อาจจะมีฆาตกรอยู่ในนี้ก็เป็นได้ เอ๊ะ อะไรตรงเหลือง ลูกเจี๊ยบเหรอ ใช่หรือไม่ มันจะเป็นลูกเจี๊ยบนะ โอ้ยแย่โอ้ย เวลาขยับมันจะไม่กล้าเข้ามาใกล้หาเราฮะ โอ้ ว้าว โอเค ไม่ <laughs> มีเวลาเล่นนะฮะ เราต้องหนีจากไอ้พวกอะไรไม่รู้ใส่หน้ากากนะฮะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นพวกเผด็จการนั่นแหละนะฮะ ให้ผมเดานะตอนเนี้ยเลย คิดได้อย่างเดียวเนี่ย หนีมาเนี่ย เจอหมูอย่างเงี้ย มันต้องเป็นบ้านเมืองที่แปลกอยู่แล้วแน่นอนฮะ หมูตายด้วยนะ มันตายเป็นกองเลยเนี่ย นี่อะไร เปิดไม่ได้ฮะ ไอ้ด้านบนนี้มีเชือก แหม แต่ภาคนี้เป็นเด็กที่ตู เป็นเด็กที่ดูโตกว่าในลิมโบนะ แต่นั้นมันแบบเด็กหัวเกรียนนะ แต่อันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าเด็กหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะประมาณ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยแหละนะ ตรงนี้มีประตูด้วย เล่าขึ้น โอ้โห กด control ขวาแล้วก็กดอักษร arrow key ขึ้นนะฮะ <laughs> มันก็ดีนะ ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน แล้วนี่มันคืออะไร ดึง อึ๊บ อะไรอะ อะไรอะ nothing happening บนนั้นมี ใช่ฟางป่ะ น่าจะใช่ฮะ เฟ เฟ เฮ เฮ ไม่ใช่เฟ อันนี้คืออะไร What is this thing does เครื่องปั๊มอะไรวะเนี่ย แล้วกดสวิตช์นี้ได้ แล้วมันคล้ายๆดูดอะไรเข้าไป แล้วก็ไปโดนฟาง มีความรู้สึกว่า <laughs> ต้องทำอะไรบางอย่างที่โหดร้ายอีกแล้ว ใช่หรือไม่ เราต้องแบบ พยายามล่าพวกนี้มาไกลแล้วมันเดินตามเราไม่ทันใช่ไหม จากนั้น นะฮะ เราก็ต้อง <laughs> บอกลา <laughs> ไม่อยากทำเลย โอ้ เอาไม่ตาย เยดโด ไม่ตายนะฮะ สุดยอดเลย โอเค อ่ะ ขึ้นไปฮะ แต่ลูกจะตามเรามา ตามเรามาไม่ได้แล้ว ลาก่อย เราจะคิดถึงนาย ในประโยชน์มาก ขอบคุณนะที่ไม่ตายผู้สร้างเกม You are the best <laughs> You are the best อื้อหือ มีความเป็น Assassin's Creed นะจังหวะนี้ กระโดดลงไป จ้ะ เอ๊ะ เสียงแบบนี้เด็กแน่นอนฮะ แต่แบบคล้ายๆเสียงผู้หญิงนะ แต่ก็นั่นแหละฮะ เป็นเด็กก็เงี้ย เสียงมันจะออกในแนวผู้หญิงหน่อยนะ ถ้าเกิดยังไม่แตก โอเค อืม ไม่ถึงเลย เราต้องอันนี้ใช่ไหม อ๋อ <laughs> ยังไม่ชินปุ่ม โอเค เล่นเกมอะไรนี่ก็ต้องทำอะไรชินก่อนนะ เดี๋ยวไม่งั้น เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ยินเสียง เป็นเสียงล้อเลื่อนเหรอ เหมือนได้ยินเสียงหมาเมื่อกี้เนี่ย What the fuck เกม Don't scare me โอ้ นี่อะไรเอ่ย แล้วเกิดเดินแบบปกตินี่ ยังกระเต่า ยิ่งกว่าหอยทาก <laughs> ต้องกระโดดละ โอ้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  เหมือนโดนคนดูดแหละ โอ้โห มุมกล้องนี่แบบ คือมันแปลกมากที่มันเดินไป same direction นะ เดินไปทางเดียว <laughs> คือทำไม เอ๊ะ คุณเห็นอะไรไหมฮะ ตรงตูดหมู มันมี something ที่เรียกคล้ายๆหนอน หรือไม่ก็หาง แต่มันมีหางสองจักวะเฮ้ย อะไรเนี่ย มันลุกขึ้นมาเดิน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห โดดข้ามเรื่อยๆ เป็นมาทาดอร์อะไรจังหวะนี้ เออ จะ จะแดกแล้วเหรอ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เราจะแดกน้ำมากกว่า <laughs> อ่า เอ๊ะ เออ อืม ชน เอาไร อือหือ มีเสียงเพลง มันเลงขึ้นนะ เอ๊ะ ตรงนั้นมีคนสามคนป่ะ มันกำลังนอนหรือนั่งอยู่ ไอหมูนี่ก็ไม่เลิกเว้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่ง <laughs> ตายเลย อืม มา มาทาดอร์ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายมาทาดอร์ก็ต้องฆ่าหมูอยู่ดีใช่ไหม ใช่ไหม แล้วฉันจะฆ่าแกไงดีนี่ ฉันไม่มีไม้นะ อย่าบอกนะว่า มันต้องใช่ นั่น เฮ้ย แต่นี่เป็นมาทาดอร์ฆ่าหมูนะ ไม่ใช่ฆ่ากระทิง <laughs> โอ้ยดึงหนอน what the fuck ปรสิตเหรอ แน่นอนฮะ ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่โดนในบ้านเมืองนี้ก็คือปรสิตนะฮะ อาจจะใช่ คนพวกนั้นอาจจะโดนปรสิตแล้วก็ไม่สามารถขยับได้หรือเปล่า แต่ผมเห็นอะไรอีกข้างด้านบนนี้ แล้วผมก็ลากหมูได้ด้วย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าใช่หรือไม่ เอ้ยโอ้อู้อะไรเนี่ย ควบคุมเหรอ เอามีคนตกมา เออเออ <laughs> ตกมา มีล้ม มีล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา อ่า เสียงเพลงนี่แบบเหมือนให้ความรู้สึกแบบ ฟีลลิ่งที่แบบแปลกๆ เฮ้ย ยกได้ ยกได้ มาช่วยยกดิ โอ้ยา ใช่เลย สี่คนแล้ว แล้วทำไงต่อ อ่ะ เดินบอยแบนด์ เดินบอยแบนด์เกาหลี ตึ๊ดตึ๊ดแคทวอล์ก แคทวอล์ก <laughs> ไม่ใช่อะ อะไรวะเนี่ย มันเป็นเครื่องที่แปลกมากเลย เอาไว้ควบคุมของมันนี้เหรอ โอเค เราต้อง ดันในนี้ได้ แล้วทำไง เอ๊ะ ดันงี้ด้วยเหรอ โอ้ โอ้ยแย่ โอ้ยแย่ มันพังแล้ว จะต้องทำไง ช่วยฉันดึงอันนี้ <laughs> ช่วยฉันดึงไอ้นี่ลงหน่อย แล้วทำไง โอ้ กว่าจะลงได้ เด็กถึงกับร้องนะฮะ ไม่รู้จะตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี <laughs> เรียกเด็กๆนะฮะ โอ้ โอ้ อันนี้ก็ต้องกด control แล้วใช่ไหม อืม เออ ดึง โอ้ย กว่าจะดึงขึ้น อ่ะ แสงอาทิตย์ โอ้เย่ ในเกมนี้แสงอาทิตย์คืออะไรที่แบบศิวิไลอย่างมากนะฮะ เอ๊ะ ตึก ใช่ตึกปะ ตึกมันดูแปลกๆ เอ๊ะ ตรงนั้นมีคน เยส มีคน แต่ ไม่น่าจะเรียกว่าคนละอย่างนั้น ยืนนิ่งงั้น ไม่น่าจะใช่คนละ น่าจะโดนสะกดจิตไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้ gosh เราเป็นผู้รอดชีวิต lonely เลยนะ Alone in อะ อะไรไม่รู้นะ อันนี้คืออะไร ดันได้ ชิป ดันแค่นี้ แล้วโซ่ตรงนี้ก็ลงมาใช่ไหม แล้วก็ขึ้น แย่ ถึง อืม เสียงก่อโซ่นี่เหมือนอะไรวะ ที่ <laughs> มันมาเก็บ <laughs> โอเค โดดถึงไหมอ่า ถึง อ๋อ หน้าต่าง กระโดดข้ามไปใช่ไหม ต้องดันขึ้นอีกไหมเนี่ย อ๋ออ๋อ what the fuck อ๋อ เหี้ย มันต้องอยู่นิ่งๆก่อนด้วยนะฮะ อย่ากระโดด โอเค โอ้ นี่มันชื่อลูกเจี๊ยบหรือไม่ อ๋อ ไม่ใช่ คราวนี้เป็นนก ลูกเจี๊ยบคงไม่บินได้ คุณเห็นอะไรไหมฮะ <laughs> บนนั้นเหมือนคล้ายๆตู้เซฟอะไรสักอย่าง แล้วตรงนี้เป็นพื้นไม้นะ คุณก็น่าจะเดาออกแล้วฮะ ว่าต้องทำอะไรนะ ก็จะมาตรงนี้ แย่ มีบันไดขึ้นนะ ความจริงเดินไปด้านข้างไปหาของไม่ได้หรอ <laughs> มันให้เดินไปในทางเดียว What we got here นี่คืออะไร ไอ้ตรงนั้นมีสวิตช์ <laughs> เมื่อกี้มันจะล้ม เอาขึ้นได้ ปรับระยะได้ด้วย ถ้าเกิดปล่อยไม่ลงฮะ อ๋อ แล้วละ ต้องหันมานี่ก่อน โอเค แล้วก็เอาขึ้น ตันแค่นี้ น่าจะพอละ หรือว่ามันเกินไปวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนั้น โอเค ถึงไหมอ่ะถึงนะ อ่ะ นี่ไงฮะ มันต้องให้เรามาดันแน่ๆ แต่ดูไม้นี่ <laughs> โอ้โห มันอยู่อย่างนี้ได้ เหมือนมีใครจงใจมาวางไว้ นะ มันวางแผนแน่นอนฮะ เกมนี้ชอบดักดันไปแล้วก็เราถอยออกมา อื้อหือ ถึง โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้เย่ นะ รู้อยู่แล้วฮะ ต้องเป็นแบบนี้ ดูจากลักษณะไม้ โอ้โห ตกมาไม่ตายฮะ เยดโด สูงอะนะ เอาจริงสูงอะ อื้อหือ เราพังไม้นี้ลงไป แล้วเราก็ต้องลงตามไป ใช่ไหม เย่ เอ๊ะ สายเหลืองๆ ใช่หรือไม่ มันต้องเป็นในนั่นแน่ๆ โอ้ เครื่องนี้มันคืออะไร อยากรู้จังเลย Left behind <laughs> Left behind achievement ทิ้งไว้ด้านหลัง คืออะไรวะ Left behind นี่ก็ใช้กับพวกที่แบบโดนทิ้งได้เหมือนกันนะฮะ โอเค อันนี้คืออะไร Switch Set เปิดประตูออกมา แล้วยังไงต่อเหรอ ตรงนั้นมีปุ่มอะไรไม่รู้ เดินมาอย่างนี้ มันมีสวิตช์อยู่ตรงนั้นด้วยฮะ อืม แต่ทำให้มันเข้าสองคนได้ แบบสองคน ยังไงได้วะ <laughs> คือมันโดนปุ่มสองคนในเวลาเดียวกันทำไงวะ อ๋อ มีความรู้สึกว่าเราต้องลงก่อนฮะ ไม่ลงมันอยู่ไม่ได้ รีบๆลงสิคะ โอเค เย่แล้วก็ปิดไอ้นี่ใช่ไหม That's right bitches we can go here and here and we what make them <laughs> on on the button together <laughs> โอ้ย ได้ละ อ่ะ โอเคนะฮะ easy game easy life มาจังหวะนี้ พูดจะสักอย่างเกมแม่ง easy สัสๆไม่ใช่นะฮะ เกมนี้มันต้องมีอะไรยากๆอย่างนี้แน่นอนนะเพราะว่ามันคงไม่ได้แบบจะง่ายขนาดนั้นนะฮะ โอเค ปีนขึ้นมา แล้วตรงนี้มันที่ไหนเนี่ย มันดูแปลกๆมากเลย เหมือนเราจะเจอป้ายโฆษณา ใช่หรือไม่ แต่ทำไมเหลือแค่ตัวสี มัน ไอตรงนั้นนะวะ hotel ของลิมโบ <laughs> ไม่น่าใช่ มีความรู้สึกว่าต้องมีเรื่องเอชตรงนี้นะฮะ โอเค three two one let's go yeah เฮ้ย ตรงนั้นมีเครื่อง มีคนเดินอยู่ด้วย อะไรวะ คุณเห็นอะไรไหมฮะ สายเหลือง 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 โอเค แล้วดูมันเดินนี่ มัน มันเหมือนโดนกินประสาทไปแล้วอะ เสียงอะไรวะ ตอนนั้นมีเครื่องเล่นเทปอยู่ด้วยฮะ เข้าไปเก็บได้ไหมเพราะตรงนี้ปีนขึ้นได้ด้วย เสียงเพลงอะไรวะเนี่ย มันดูหลอนๆ ไม่รู้แหละ ขอดึงไอ้นี่ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย obscure อ่ะ obscure foundation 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 แปลว่าอะไรเอ่ย <laughs> เสียงเพลงเมื่อกี้มันดูแบบแปลกๆมาก โอ้ เหมือนวาร์ปอีกแล้วตัวเรา โอเคฮะ ปีนขึ้นมา แล้วก็มีนก แล้วก็บินจากไป อืม แอนิเมชันทำ smooth มากเลยเนี่ย ได้ใช้ motion capture วะ ไม่น่าใช่ฮะ เกมแบบนี้น่าจะเป็น hand animate ล้วนๆ โอ้ โอ้ คุณมีความรู้สึกอย่างเดียวกับผมไหมฮะ ว่าไม้นี้มันไม่เสถียรสักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่ โอ้โห จริงๆด้วย โอ้ย โชคดีนะที่มีนี่ลอง ไม่งั้นคงตกไปซี่ไงแก ขาหัก ขาแหกเลย แย่ มือมือหนึ่งผมนี่ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยเพราะมันใช้ arrow key เล่นอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ control ด้านขวานะ โอเคเยอะดูด้านล่างนั่นดิ ถ้าเดินอ่ะ มันไม่ใช่คนละ มันเป็นคล้ายๆแบบโดนกินโดนล้างสมองอ่ะ แล้วคือเป็นพวกมนุษย์ทำงานด้วยนะพวกเนี้ย น่าใช่ฮะ ดูคอสิฮะ เหมือนคอหัก คอและกระดูก เอ๊ะทำไมเสียงหาย What the fuck โอเค ดึงไม้หนีมา ดึงมาอู้ทำไมอันนี้มันยากๆวะ <laughs> ก่อนจะดึงได้ อ๋อใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้ เยับอ่ะ ไม้อันเล็กๆดึงยากแต่ไม้อันใหญ่ๆดึงง่ายใช่ไหมไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ โอเค What the What the What หนู หนู ใจเย็นนะหนู พูดถึงหนูคนนี้อยู่นะไม่ใช่หนูด้านซ้ายด้านขวานะ โอเค ชึบ น่าใช่ฮะ เพราะว่าเราโดดไปไม่ถึง เราก็ต้องมาใช้บันไดนี่ ลากให้มันลงมาอีกทางแม่งเลยฮะ เฮ้ย มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดกดสวิตช์นี่ อือหือ อือหือ กูดันขึ้นเลย มีแต่กูยืนกูนี่ยืนก็ขึ้นเลย แต่นี่กูดันขึ้นเลยนะฮะ มันเป็นเครื่องอะไรสักอย่าง แล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดโดนลำแสงนั่น อาจจะมีการซิ่งไงแก่เกิดขึ้นนะฮะ เอ๊ะ ดูศพคนพวกนี้ดิ มันมีสายอะไรเชื่อมโยงกันด้วยคล้ายๆ พวกสลิงพวกนั้นน่ะ แต่คนคนพวกนี้เหมือนคนที่เดินอยู่ด้านนอกนะ แต่ว่าเหมือนหมด ลมหายใจไปแล้ว น่าจะซิ่งไงแก่นะ แต่ตรงนี้คืออะไรยืบมันเปิดยากจังโอเค โอ้ สวิชสวิชกดกดบิดบล็อกเลยตึ๊ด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  เลิกเล่นนะฮะ ผมว่า ถ้าเกิดกดสวิตช์นั่นไอ้ลิฟต์นี่จะติดแต่ไอ้นี่แม่งก็ติดเหมือนกัน โอเค งั้นเราก็ต้อง ทำ อย่างนี้ ดึงลงมา จากนั้นเราก็จะไปตรงเสานั่น โอเคไหม take cover take a cover ความจริง cover อ่านเอา cover นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมทำไมถึงไปอ่าน cover โอเค ไปอย่างนี้ใช่ไหม ใช่หรือไม่ รีบหน่อย รีบหน่อยมันจะตามตูดเราอ่า โอเค ไปละ ไปละ เราไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่ง กดสวิตช์ yeah you can catch me bitch เมื่อกี้มันเข้ามาในลิฟต์แล้ว ถ้าเกิดโดนจะเป็นอะไรวะ คล้ายๆเครื่องอะไรสักอย่าง ผมรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะ แต่จำไม่ได้มันมาจากไหน ว้า เรามาได้อุดวิส แล้วเราก็ออกมาสู่โลกภายนอกอีกครั้งนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าขอจบ Inside Part แรกไว้เพียงเท่านี้นะ ก็เกมนี้ก็สนุกดีนะที่ผมเล่นมาเนี่ย โอเค งั้นก็ Adios บุยนะ